การพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติเสร็จสิ้นแล้ว โดยรัฐบาลพร้อมรับข้อเสนอแนะจากฝ่ายค้านเพื่อปรับปรุงการทำงานด้านต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน
การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เสร็จสิ้นแล้วหลังใช้เวลาพิจารณารวมสองวันกว่า สามสิบสี่ ชั่วโมง โดยฝ่ายค้านเสนอแนะถึงการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลที่ผ่านมาเจ็ดเดือนแต่ไม่มีความคืบหน้าในการดำเนินนโยบายต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งประเด็นทางเศรษฐกิจปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันการเมืองกองทัพการศึกษาสิ่งแวดล้อมและสังคม โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้อภิปรายสรุปญัตติว่าตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมารัฐบาลยังไม่มีวาระการดำเนินงานที่ชัดเจนส่งผลให้ไม่มีผลงานที่เป็นรูปธรรมพร้อมแสดงความเป็นห่วงต่อวิสัยทัศน์แปดฮับของรัฐบาลภายในงาน Ignite อาจเป็นความมืดแปดด้านแทนโดยมองว่าหลายด้านยังล้มเหลวล่าช้าและถูกละเลยอีกทั้งรัฐบาลยังอาจมองปัญหาไม่รอบด้านเช่นการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มุ่งเน้นเพียงห้าจังหวัดคือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ชลบุรีภูเก็ตกระบี่ และพึ่งพานักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่กลุ่มอาจเกิดความเหลื่อมล้ำรวมทั้งสร้างปัญหาตามมาหลายด้านเช่นปัญหาขยะผู้มีอิทธิพลต่างชาติยาเสพติดส่วยคอร์รัปชันและความปลอดภัยของประชาชนจึงเสนอแนะสามแนวทางแก้ปัญหาคือการปรับคณะรัฐมนตรีเพื่อนำผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเข้ามาทำงานต้องมีโรดแมปการทำงานที่ชัดเจนนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ทำได้จริงและฟังเพื่อตอบสนองไม่ใช่เพื่อตอบโต้
ข้อที่หนึ่งผมผมคิดว่าถ้าท่านอยากจะกอบกู้ภาวะผู้นำของรัฐบาล ผมว่าถึงเวลาที่ท่านต้องปรับคอรอมอได้แล้วครับ คนที่เขาเชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องเข้ามาทำงานได้ ข้อที่สองครับ ถึงเวลาที่นายกรัฐมนตรีจะมีโรดแมพได้แล้ว มันสามารถที่จะทำให้คนที่เขาอยากจะเข้าช่วยท่านเนี่ยมันเห็นภาพร่วมกัน การขับเคลื่อนให้มันเกิดผลลัพธ์ได้จริง มันก็จะมีองคาพยพที่กลับมาช่วยท่าน ข้อที่สามแล้วก็เป็นภาวะผู้นำที่มีความสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยคือการฟัง ผมอยากจะขอแนะนำท่านว่าฟังเพื่อที่จะตอบสนอง ไม่ได้ฟังเพื่อที่จะตอบโต้ตลอดเวลา
นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้แทนรัฐบาลได้กล่าวขอบคุณสมาชิกที่ร่วมอภิปรายพร้อมรับความห่วงใยและข้อเสนอแนะไปพิจารณาประกอบการปรับปรุงการดำเนินงานของทุกภาคส่วนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน
สำหรับข้อคิดเห็นคำแนะนำและข้อเสนอแนะตลอดจนความห่วงใยที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายในสภาตลอดระยะเวลาประชุมสองวันอันเป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินรัฐบาลขอรับไว้ด้วยความขอบคุณและจะได้นำความห่วงใยเหล่านั้นไปประกอบการพิจารณาปรับปรุงการดำเนินงานของทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดของประเทศ
ซึ่งตลอดการอภิปรายทั้งสองวัน นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รวมทั้งคณะรัฐมนตรี ต่างชี้แจงการบริหารงานและนโยบายต่างๆของรัฐบาลมีความคืบหน้า ทั้งการเชิญชวนนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศ นโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยววีซ่าฟรี การยกระดับสินค้าเกษตรให้ราคาดีขึ้น โดยเฉพาะยางพารา การแก้หนี้นอกระบบ และการออกเอกสารสิทธิ์ให้มีที่ดินทำกินซึ่งรัฐบาลพยายามขับเคลื่อนนโยบายต่างๆให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ตลอดจนพยายามทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ด้วยความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีในทุกมิติ หลังการพิจารณาญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติเสร็จสิ้นที่ประชุมรับทราบพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สองในวันที่เก้าเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและปิดประชุมเมื่อเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมา ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน